สวัสดีเพื่อนๆนานานักตกปลาวัยรุ่นเมกาที่รักทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้อยู่กับน้าตั้มอีกแล้วนะครับ จากช่อง I Want Fishing นะครับผม วันนี้นะครับน้าตั้มก็จะมาทำการ พาชมนะครับตัว เจ้า Daiwa luvias airity นะครับ ก็จะมา ใส่ชุดแต่งพวก spool แต่งแขนแต่ง แล้วก็ตัว cap ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตัว ปีล่าสุดนะ ก็จะมาลอง แต่งให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันนะครับผมว่า มันจะออกมา สวยเปล่า ว่ามันได้ไหม นะครับ โอเค อันดับแรกเดี๋ยวลองฟังเสียง spool เดิมก่อนนะครับ นี่ อันนี้นะตั้มเปลี่ยน knob ตัวนี้นะเป็นสีทอง ที่จริงตอนแรกมันเป็นเป็นสีเงินนะครับ ที่มากับตัวรอก โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยน spool เลย ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ก็จะมาลองใส่ ใส่ให้ดู เป็นแนวทางนะครับนั่นนะเพื่อนๆ เดี๋ยว เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนนะครับ ว่ามัน หนักเท่าไหร่ อันนี้ spool spool เดิมนะครับ ยี่สิบสองกรัมนะครับ อันนี้ spool แต่ง หนักกว่าหนึ่งกรัม นะครับ ไอตัวตัวเดิมของมันเป็นตัว สองพัน เอส นะครับผม ตัวตัวที่น้าตั้มซื้อมาเพิ่มเป็น สองพัน เอส เอส นะครับ ก็จะตื้นกว่าเจ้าตัวนี้ โอเค แล้วก็แขน แขนเขาก็ตัวใหม่ก็ ทรงเดียวกันเลยนะ แต่ว่าคนละสี ความยาวแขนก็ สี่สิบห้า มิลเท่ากัน นี่นะครับ ก็ใส่ knob Slp ฝาครอบ knob ก็สีทอง ทรงเดียวกันนะครับ ส่วน cap cap นี้ก็ ตรงของปีล่าสุดเหมือนกัน มันทำมาคู่กันเลยนะ ใส่แขน โอเคครับ ออกมาก็ประมาณนี้ รอเราเอาการ นี่เลยนะ Spool ลายใหม่ ปีล่าสุด ฟังเสียงนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปไปเทียบกับสปี Spool Spool ตัวเก่านะ ตัวนี้นะ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ นี่ สองพัน ขนาดไซส์ ลองเทียบเสียงสอง Spool นี้ ตัว สองพันห้าร้อย นี่ตัว ปรับ เบรกนี่เขาจะเหมือนจะนุ่มกว่านะ หมุนนุ่มกว่า นิ้วเดียวสบายๆ ส่วนตัว สองพัน มันก็นุ่มเหมือนกันแต่ว่า ตัว สองพันห้าร้อย จะนุ่มกว่า อันนี้ก็นิ้วเดียวได้ นะครับ แขนทอง เดี๋ยวดูน้ำหนักโดยรวมนะครับ น้ำหนักโดยรวมใส่ของแต่งไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อ่า อย่างเบา ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะนะ ก็น้าตั้มทำคลิปมาเป็นแนวทาง ให้รับชมกันนะครับว่า Spool รุ่นใหม่แขน รุ่นใหม่ ใส่แล้วจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนาๆนะครับ ไป โดนกันบ้าง ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้าตั้มเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ